สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้สาวลุงออกมา นั่งเล่น ข้างนอกด้วยค่ะมาย่างชมบรรยากาศข้างนอกด้วยค่ะพอดีว่ามื้อนี้อากาศดีดีอุณหภูมิก็บ่หนาวปานใดนะคะแล้วก็บ่ร้อนปานใดก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาค่ะมื้อนี้อากาศดีดีนะคะอยู่เยอรมันแดดก็ออกค่ะ ข้างหลังข้างหลังสาวลุงเด้อค่ะ เป็น เป็นบ่อปลาเป็นเป็น อ่าง ปลาเป็นคล้ายๆเขาเอิ้นหยังเป็นสระเป็นสระเนาะค่ะเขาเลี้ยงปลาแต่ว่าตอนนี้มัน มันยังแข็งอยู่เด้อค่ะ <laughs> มันกลายเป็นน้ำแข็งมันทันได้ละลายอยู่เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นมันอุณหภูมิมันหนาวเนาะค่ะ ฝายน้ำล้น บ้านเราก็จะเรียกฝายน้ำล้นเนาะ สวยงาม นี่ค่ะเพื่อนๆ กะสิข้างหน้ากะสิเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะมีบ่กี่หลังคาเรือนถึงสิบถึงสิบหลังบ่บุอยู่ติดป่าอยู่กลางป่าเนาะค่ะอยู่ติดป่า ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีแฮงสาวลุงมัก ที่สาวลุงมื้อนี้สาวลุงปั่นออกมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ห่างกันประมาณสี่ห้ากิโลนี่แหละ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีมีอยู่แค่นี้แหละค่ะแท้ที่เห็นเนี่ย แต่ว่าเป็นธรรมชาติหลายสาวลุงมักแฮงหมู่นี้ ก็ปั่นปั่นปั่นค่ะ บ้านเขา ธรรมชาติแฮงอยู่นี่ มักหลาย อุ้ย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  มีไก่ไก่ไก่ อืมก๊อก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 คิดว่าเฮามีหยังให้กินให้เพิ่นแล่นนำ งามจัง สวยจังเลยไก่กุ๊กกุ๊กไก่ พอเราไม่มีอาหารก็พากันเดินหนี สิ้นสุดทางลาดยางไฟ <laughs> สิ้นสุดทางลาดยางก็จะเป็น สิ้นเป็นทางขี้ตม ฟังเสียงนกค่ะ ฟังเสียงนกเพราะๆกัน จักโตอยู่ไส เดี๋ยวหาโตบ่เห็น Schneeglöckchen ดอกนี้ขึ้นมาแล้วแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ ของฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมา ดอกไม้ป่าก็เริ่มบานแล้วเด้อค่ะ สวยงามมาก ดอกอันนี้ Schneeglöckchen ได้ยัง ยังไม่โดนแล้วเมื่อยขอ ตรงนี้มันสิมีกระท่อมเป็น ที่พักข้างทาง ขอพักตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เด้อค่ะ ถ้าหน้าร้อนเขาสิปล่อยให้น้ำเต็มเลยก็มี เป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ แต่ว่าหน้าหนาวน้ำมันลดลง มีฮอดรถจักรยาน ตอนตอนมาตอนนั้นมันน้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดตลิ่งตรงนี้เลย นะคะ ก็เลยเดียวบ่เห็นเพิ่งเห็นว่าเพิ่งรู้ว่ามีรถจักรยานอยู่ ใต้น้ำ <laughs> ก็ลึกอยู่เด้ น้ำมันเริ่มไหลลงมาจากเขาเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเพื่อนๆ สาวลุงปั่นจักรยานกำลังจะเข้าบ้านก็เลยแวะ ถ่ายตอนพระอาทิตย์จะตกดินนิดนึง สวยงามเนาะ นี่ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของสาวรุ้งขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย